คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้สำนักงานสำเร็จรูปขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สาม เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ที่เตรียมจัดส่งที่ อำเภอบางบัวทองนะครับ จังหวัดปทุมธานีครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้างผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ ขนาดความกว้าง กว้าง สาม เมตร ยาว สาม เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ ครับ ด้านกว้างคือด้านหน้านะครับที่เห็นมีประตูนะครับ กว้าง สาม เมตร แล้วก็ด้านข้างครับ ยาว สาม เมตร ความสูง สองเมตรแปดสิบ ครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม แล้วก็ถูกพ่นทับด้วยสี powder coat นะครับ อบสี powder coat นะครับ แล้วก็มีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย แล้วก็ระบบระบายน้ำนะครับ โครงสร้างอย่างที่เห็นเป็นสีขาวครับ ส่วนตัวผนังครับ ผนังจะเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป showcase Isowall ครับ Isowall ความหนาอยู่ที่ สอง นิ้วนะครับ มีโฟมอยู่ตรงกลางนะครับ โฟมตัวนี้คือคุณสมบัติของเขาคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งบางท่านจะเรียกว่า Isowall อี พี เอส Foam นั่นเองนะครับ ก็คือเป็นแผ่น sandwich panel มาประกอบกันในรูปแบบของผนังของตู้ใบนี้ครับ ส่วนหลังคาครับ หลังคาจะเป็นระบบเมทัลชีทสองชั้น คือจะมีฝ้าด้านบน ฉนวนกันความร้อนใยแก้วนะครับ แล้วก็หลังคาเมทัลชีทอีกหนึ่งชั้น ดังนั้นจะช่วยในเรื่องการความร้อนการรั่วซึมได้เป็นอย่างดีครับ มาดูรายละเอียดด้านหน้าของตัวตู้ครับ ตัวตู้ครับจะมีประตูบานเปิดนะครับหนึ่งบานเป็นประตูระบบนิรภัยนะครับ เป็นแบบระบบล็อกสองชั้นนะครับ คือตัวนี้ครับ เวลาเปิดมานะครับ เวลาล็อกก็ล็อกสองชั้นนะครับ เปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ กันไฟนะครับ เป็นประตูนิรภัยสองชั้นอย่างที่ผมแจ้งไป มีตัวล็อกให้ หน้าต่างครับ เป็นบานเลื่อนสลับนะครับ พร้อมเหล็กดัดมีให้หนึ่งชุดด้านหน้า สามารถเพิ่มได้หรือย้ายตำแหน่งได้ครับ นี่คือรายละเอียดด้าน สามจุดศูนย์ เมตรด้านหน้า ส่วนด้าน ซ้ายมือนะครับที่เป็นด้าน สามจุดศูนย์ เมตรหนึ่งฝั่งจะเป็นด้านทึบของตัวตู้ครับ นี่นะครับเวลาแพนมา ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเป็นด้าน สามจุดศูนย์ เมตร อีกหนึ่งฝั่ง จะมีตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมีย จุดต่อไฟภายนอกแบบกันน้ำมีให้หนึ่งชุดนะครับ ตรงนี้ก็จ้ำไฟสลับสายนะครับ เรามี power plug ผู้เมียให้เรียบร้อย ก็สามารถจ้ำไฟและใช้งานได้ทันทีครับ ส่วนด้าน สามจุดศูนย์ เมตรหนึ่งฝั่ง ด้านนี้จะเป็นด้านทึบของตัวตู้ครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้กว้าง สาม เมตร ยาว สาม เมตร สูง สองเมตรแปดสิบ ใบนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมมาดูรายละเอียดภายในของตัวตู้ครับ ขออนุญาตปิดประตูนะครับ เพื่อกันเสียงภายนอกเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าตัวตู้มีฉนวน Isowall รอบตู้แล้ว แล้วก็มีหลังคาสองชั้นนะครับ ปิดมาประมาณนี้นะครับ เงียบกริบนะครับตัวนี้ เพราะว่าเขามีฉนวนกันความร้อนทั้งผนังและหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ เดินเข้ามาครับ จากประตูทางเข้านะครับ บานนี้นะครับ ประตูทางเข้า เข้ามาจะเจอสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี ของฟิลิปจำนวนหนึ่งหลอดครับ test เปิดครับ